ว้าววันนี้น้องวิวได้ของเล่นมาใหม่ครับ นี่เป็นของเล่นอะไรครับเนี่ยครับดูดูสิเป็นอุปกรณ์ของช่างนะครับ อุปกรณ์สำหรับช่างครับเนี่ยโอ้โหมี อ่ามีไขมีค้อนนะ มีค้อน มีแว่นตา นิรภัย ประแจครับประแจสำหรับขันน็อตครับสำหรับขันน็อตมีน็อตด้วยสองตัว โอ้
อืม
มีอะไรอีก
อันนี้แกะ
โอ้อันนี้เป็นมันเป็นน็อตอันนี้น็อตตัวผู้ครับ อันนี้เป็นน็อตตัวเมีย เดี๋ยวนะครับเนาะ เดี๋ยวแกะก่อน สองตัวนี่ครับอันนี้น็อตน็อตตัวเมีย มีค้อน มีอุปกรณ์สำหรับช่างครับ อุปกรณ์การช่าง แล้วจะเล่นยังไงเนี่ย ฮะเล่นเป็นไหม อันนั้นเป็นตานิรภัย
ฉี
เล่นยังไงเล่นยังไงดูดิ
ไปตรงอื่นพ่อของนะตรงนี้มันเห็นตานะ
มันเป็นไรตาเห็นเป็นไรไป
โอ้
ฮะ
แล้วมันก็เห็นของเล่น
เห็นก็ไม่เป็นไรครับตาไม่เล่นด้วยตาไม่แย่งเล่นหรอกของเล่นนะ เอาน็อตใส่เอาน็อตใส่อ่ะอันนี้น็อตตัวเมีย น็อตตัวเมีย ใส่ยังไงใส่ยังไง ขอนตอกปกปกปก หมุนเข้าไปครับหมุนเข้าไป อ่า ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเขาจับตัวเนี้ย ล็อกล็อกเออนั่นแหละนั่นแหละ ล็อกทางนี้ก็ได้เออนั่นแหละใช่เลย อุปกรณ์สำหรับช่างครับ นี่ขันน็อตขันน็อต จริงๆเขาต้องเอาใส่ทางนี้ก่อนนะเอาสอดเข้าไปนี่ครับ นี่ครับ เอาสอดสอดรูนี่อันนี้มันจะอยู่ด้านนี้เนาะอันนี้มันจะอยู่ด้านนี้ครับ ด้านนี้ ขันน็อตอะ หมุนเลย น็อตตัวเมียใส่ข้างล่างเออ หมุนต่อป๊อกป๊อกป๊อก <laughs> มันต้องหมุนเข้าครับ หมุนหมุนหมุน หมุนเข้าครับเออหมุนอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะหมุนได้นะเออหมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปเลยครับอืม
ให้ไม่บอกยายเนอะ
ค่ะ ห้ามบอกยายอ่ะ ห้ามบอกยายเนอะมีของเล่นนะเนาะ อ๋อ แบบนี้เป็น อ๋อ ถึง
หมุนเข้าไปแล้วนี่ แล้วมันใส่ได้สองตัวนะตรงนี้โลหนึ่งใส่ได้อีกตัวหนึ่ง
ก็อ้างเก้า
น็อตได้อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ย
ที่เก้าเก้าก็ยังลืม
ตัวนี้ครับเนี่ย
เอาไปสาม แล้ว ลูกสาวให้ สาว สาวที่อ่ะ คือเรียน
อันนี้เป็นแว่นนิรภัยแว่นตานิรภัย มันไม่มีกระจกอ่ะ
ผมต้องเอากระจกไป
จะเอาชุดนักเรียนสองชุดก็ไม่จะเอาชุด ชุดเดียวเดี๋ยวคนมีแล้วนะมีหนูอยู่ อันนี้เขาว่ามีทุกวันอันนี้เขาว่ามี แล้วแม่จะเอาชุดร้อยชุดหนึ่งร้อยแปดสิบวันถ้ามันหนึ่งสีไซส์ไง
<laughs> เป็นตานิรภัย
เจ๊
<laughs>
ไม่เขียนมาให้เราชุดอ่ะ ที่น้องเขียนหูที่ก็บอกแล้วลองบอกไปสามรอบอ่ะ เขียนหยัง มันเขียนไม่ชื่อละ ก็มันเป็นสามร้อยกว่าปี เอาไปสีเหรอ
หมุนเลยหมุนเลย